หมอกหมอกตื่นหรือยัง ทำอะไรอยู่เนี่ยสายแล้วนะ เฮ้ย มึงเพิ่งตื่นเนาะมึงสายแล้ว
สายแล้วเหรอ
อ๋อ มึงตื่นสายแล้วเนี่ยโอ้โหมึงสายแล้วเร็วๆ
จริงอ่ะ
เออ
เอ้ยช่วยกูติดกระดุมได้ปะ
เอ้า นาฬิกาไม่ปลุกมึงใช่ไหมเนี่ย
ว่ากูอยากได้คนมาปลุกมากกว่า
ตลกและสายแล้วยังจะมีหน้ามาเล่นอีก
อ๋อเร็วเร็วเร็วสายแล้ว
มึงนี่
เฮ้ยมึงเดี๋ยวกูไปก่อนนะ
เออเออเจอกันมึง
เจอกันเจอกันเจอกัน
เออปะ
เออเออโอเค
เจอกัน
ขนมในตำนานเลยนะเว้ยของโปรดกูเลย
น่ากินนะเนี่ย
กูไม่กินหรอก ซื้ออะไรมาชอบเหรออันเนี้ย
ก็อร่อยนะ เอ้ยขวัญอยากกินบ้างอ่ะ
หื ไม่ให้ได้ป้านี่ของโปรดกูเลยนะเว้ย
ก็อยากกินอ่ะ เอาที
เอา
เอ้า
นั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน
เอามึง
อะไรมึง
ทำไมเพิ่งมาวะ
ไปซื้อของมาเนี่ย
เฮ้ยมึงชอบกินรสนี้เหรอ
กูไม่ได้ชอบแต่ว่ามันหมดแล้วมันเหลืออันนี้อันเดียวกูก็เลยต้องซื้อมาเพราะว่ากูหิว
เอ้า แล้วมึงชอบกินรสไหน
กูชอบอันนี้แต่มันหมด
เอ้ามึงแย่งมันเหรอ
อันสุดท้ายอยู่ที่มึงใช่ไหม
เอาเฮ้ยอันนี้ของโปรดกู
ก็กูก็อยากกินอ่ะ มึงเอาไปหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงจะมาทะเลาะกันเรื่องนี้ไม่ได้นะเว้ย
เออเอาเหอะกูกินอันนี้ก็ได้
เออ
มึงหิวเหรอ
กูอยากกินนี้เหมือนกันอ่ะ
งั้นกูกินอันนี้บ้าง
แล้วแต่ เอาเอาเอา แบ่งแล้ว
อ๋ออ๋อ
แหม
ก็แบบว่าอร่อยดีเนาะ
เห็นไหมบอกแล้ว
มึงป้อนในขนาดนี้นี่
ก็แบบว่าอร่อยอ่ะ
เฮ้ย พวกมึงว่างกันปะ
ว่างนะ
กูอยากไปนั่งที่ทะเลสาบอะไปด้วยกันไหม
ได้
เอาดิกูไม่มีเรียนละแต่ว่ากูต้องไปส่งงานอาจารย์ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปที่หลังละกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวกูไปจองโต๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวพวกมึงตามไปนะ โอเค
โอเคเจอกันมึง
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวที นี่ก่อน
อะไร
วันเนี้ยกูจะขอขวัญเป็นแฟนว่ะ
เออ โอเค งั้นกูขอให้มึงโชคดี ขอให้มันรับมึงเป็นแฟน
ขอบคุณมากเพื่อน เจอกัน
เจอกัน
เฮ้ย ขวัญ รอด้วย เออขวัญ
หืม
ดูหนังเรื่องอะไรดีอ่ะ
อืม Friend Zone ไหม
โห เรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
เออ
กูดูเรื่องนี้รอบที่ร้านแปดละ
บ่นเยอะมึงอ่ะ
เอ้าจริงกูดูจนจำบทพูดได้หมดแล้วเนี่ย
โอ้ยก็กูชอบอ่ะ
ร่างทรงดีกว่าปะ
แหมมึงก็ดูแต่เรื่องเดิมๆมาแหละ
เอ้าก็กูชอบหนังผีอ่ะ
แต่กูกลัวไง
งั้นเอางี้ มาเป่ายิงฉุบกัน
ก็มาดิยังไงกูก็ชนะอยู่แหละ
ได้ หนึ่ง
ตอง
สาม เรียบร้อย
ไม่เอาอันนี้มึงแค่ฟุกเอาใหม่
ได้ดิ หนึ่ง
ตอง
สาม ร่างทรง งั้นเอางี้ดีกว่า ไหนๆมึงก็มาดูหนังห้องกูละ Friend Zone ก็ได้
จริงปะ
เจ๋ง เออขวัญ
หืม
ซื้อขนมมาให้อ่ะกินปะ
เอาดิ อุ้ย น่ากินว่ะ มึงขนมหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวกูอาจารย์ไปเก็บก่อนนะ
ได้ดิ เอ้ยเดี๋ยวขวัญ คือกูไม่ได้จะให้
อะไรอ่ะ
หลับตากันดิ
อ่ะ
ลืมตาได้
เฮ้ย น่ารักอ่ะ ไปเอามาจากไหนเนี่ย
เออขวัญ
หึ
กูไม่ได้จะบอกอ่ะ
ว่า
เป็นแฟนกันปะ
ถามจริง
จริง
เออเป็นก็ได้
จริงอ่ะ
คิดว่ากูโกหกเหรอ
มั้ง ไปเก็บจานได้แล้ว
เออ
ฮัลโหล มึงไม่ต้องมา กูอยู่กับแฟน ขวัญ ขวัญ อยู่ในห้องน้ำปะ ขวัญ ขวัญ ขวัญ
หมอกมึงทำอะไรอยู่ กูซื้อข้าวมาฝากกินเลยปะจะได้แกะ แล้วห้องรกจังวะไม่เก็บห้องมั้งอะ อะไรวะเนี่ย ไอ้หมอก หมอก ไอ้หมอก มึงตื่นหมอก หมอก ตื่น ตื่นมาก่อนกูบอกให้มึงตื่น มึงทำแบบนี้ทำไม ไอ้หมอก ตื่นขึ้นมาคุยกับกูก่อน หมอก ตื่นมาก่อน มึงตื่นขึ้นมาตอบกูดิ ตื่นขึ้นมาตอบกู ตอบกูดิ
ใช้น้ำตาเก็บเวลา ล้างเรื่องราว
ตอบกูดิหมอก
ที่ผ่านมา
มึงตื่นขึ้นมาตอบกู
หวังสักวันจะชินชา และจาง หาย
ตื่นขึ้นมาตอบ
แต่
กูวะ
สุดท้ายฉัน เอง เก็บเอาไว้ ใน ทุกอย่าง เธอไม่เคย หายไป ร้องให้ใจที่อ่อนล้า ร้องให้รักที่จางลา เหลือเพียงฉันและน้ำตา
ได้ปะ
ได้ได้แขนมึงว่างอ่ะเอานาฬิกาไปใส่ด้วย
ได้ดิ
เฮ้ยหล่อเท่เลยว่ะ
ธรรมดา
ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลย
ถ่ายรูปเถอะ
อ่ะเอานะพร้อมยัง หนึ่งสองสาม